สวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วนะฮะ EP ที่ 16 แล้วนะครับ EP นี้จะพามาดูการทำงานในสตูดิโอนะฮะ สตูดิโอเขาทำงานกันยังไง ต่างจากถ่ายข้างนอกยังไง เดี๋ยว EP นี้จะพามาเยี่ยมชม แล้วก็ อธิบายคร่าวๆว่าเขาทำอะไรกันยังไงนะครับ มาดูนะครับ โอเค อันนี้เป็นการทำงานในสตูดิโอนะครับ อันนี้ถ่ายพรีเวดดิ้ง ชุดไพรเวทนะฮะ ลูกค้าเตรียมชุดมาเองนะครับ แต่งหน้าที่ร้านแล้วก็ถ่ายที่ร้านนะครับ ในสตูดิโอก็คือถ่ายในห้องนะฮะ ห้องสี่เหลี่ยม ไม่ได้ถ่ายข้างนอกนะฮะ ถ้าถ่ายข้างนอกก็จะเป็นส่วนของถ่ายข้างนอกไป อันนี้เป็นงานในสตูดิโอห้องสี่เหลี่ยมแอร์เย็น ข้างหลังก็จะเป็นฉากสีนะฮะ แล้วแต่ว่าใครชอบสีอะไร มีสีไหนบ้างอะไรบ้างก็เลือกใช้ได้ ฉากพวกนี้ไม่สะท้อนแสงนะครับ คือถ้ายิงแสงเข้าแล้วไม่เป็นมันที่ฉาก คุณสมบัติเด่นก็คือตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีแฟลช มี softbox นี่แฟลช อันนี้ softbox แบบต่างๆที่ช่างภาพจะเลือกใช้นะฮะ อันนี้ 1 2 3 จะมีกี่ตัวก็แล้วแต่ไอเดียการจัดแสงนะฮะ ว่าจะใช้แฟลชกี่ตัว จะใช้ขนาดไหน จะใช้ทรงไหน จะวางไฟยังไง จะจัดแสงยังไงก็แล้วแต่ช่างภาพ จะดีไซน์ภาพนะครับ ปกติงานในสตู เวลาถ่ายในสตู คือในสตูดิโอฉากหลังจะไม่มีความจำเป็นจะต้องเบลอฉากหลัง ตั้งค่ากล้องส่วนใหญ่ก็ค่ารูรับแสง F ก็ F ไป 8 F 11 อะไรประมาณนี้เลยนะครับ น้อยนักที่จะเห็นใช้ F น้อยๆนะฮะ เพราะว่าเราต้องการความคมชัดของภาพ ให้ดีให้เยอะที่สุด F มันก็เลยไปเยอะ F8 F11 อะไรประมาณนี้ฮะ พอตั้งไปที่ F8 F11 ISO 100 Speed Shutter ปกติก็ตั้ง 1:125 นะครับ ในงานในสตูนะฮะ ภาพจะมืด ก็ต้องเปิดภาพด้วยแฟลช โดยเราออกแบบกำลังแฟลช กับจัดวางแฟลช แบบต่างๆตามที่เราอยากได้นะฮะ แฟลช3ตัวเนี่ย จะให้กำลังแฟลชไฟนี้แรง ไฟนี้ค่อย ไฟนี้ อยู่ระดับไหนนี่กำหนดโดยตรงนี้นะฮะ นี่ trigger ที่อยู่ตรงหัวกล้องผมเนี่ยฮะ นี่นะครับเนี่ยนะฮะเนี่ยที่ผมวนเมาส์อยู่อะตัวพวกเนี้ย เขาจะกำหนดว่าในแฟลช A กำลังแฟลช1:2 แฟลช B กำลังแฟลช1:4 แฟลช C กำลังแฟลช1:16 อะไรประมาณนี้นะฮะเพื่อให้ได้ภาพ ตามที่เราต้องการอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือ trigger นะฮะที่อยู่บนหัวกล้องเห็นชัดไหมเนาะ อันนี้คืองานถ่ายในสตูออกแบบแบบนี้ก็คือให้แสงมันเคลียร์นะครับ แสงมันเคลียร์ก็คือ ลูกค้า reference มาว่าไม่อยากมืดต้องการเคลียร์ก็ได้จะได้อย่างเงี้ยจัดแสงก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีคอมพิวเตอร์ แล้วมีสายเหลืองๆเนี่ยฮะสายนี้จะ โยงเข้าไปหากล้องนะฮะ เพื่อถ่ายเสร็จปั๊บก็จะได้เห็นภาพ ที่จอเลย สำคัญนะปกติจะถ่ายแล้วดูในกล้องมันเล็กมันรายละเอียดมันจะไม่ละเอียดพอที่ดูในหน้าจอใหญ่ๆนะครับ แล้วเราจะได้จัดแสงจัดมุมการวางแฟลช ได้อย่างที่ต้องการนะครับ ถ้าดูในหลังกล้องอาจจะเห็นได้ไม่ชัดนะฮะอันนี้คือสายที่เลี้ยงลิงก์เข้าไปในคอมเข้า Lightroom เลยนะฮะ อันนี้ก็การทำงานก็จะมีพ็อปอุปกรณ์ต่างๆ ที่ช่างภาพเขาออกแบบนะครับ ก็จะมี ทีมงานคอยช่วย แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นไอเดียของลูกค้ากับช่างภาพที่จะคุยกันว่า จะต้องการงานแบบไหน ก็ราวๆนี้นะครับถ่ายในสตูดิโอ ก็จะ ราวๆนี้ ไม่เหมือนข้างนอกข้างนอกก็จะอีกแบบหนึ่ง โอเคนะครับคร่าวๆนะครับมีอะไรจะมาเล่าให้ฟังครับไว้เจอกัน EP หน้านะครับสวัสดีครับ